สวัสดีค่ะ Issey Miyake Lovers ทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่วงซัมเมอร์อย่างเต็มตัวแบบนี้ ถึงเวลาหยิบยกไอเทมชิ้นเก๋ เติมแต่งลุคซัมเมอร์นี้ให้ดูสดใส สนุกสนานไปกับการเลือกแต่งตัวอย่างมีสไตล์ Mix and Match ไปกับ Accessory ไอเทมที่สุดแสน perfect ที่สาวๆ สามารถนำมาแต่งเติมเสริมลุคทั้งในชีวิตประจำวัน หรืออัพลุคเด่นรับทริป vacation ในวันหยุดสุดสัปดาห์ ให้สมกับฤดูแห่งการพักผ่อนนี้ค่ะ แต่จะให้complete look ทั้งที ไอเทม must have ที่ขาดไม่ได้เลย นั่นคือนาฬิกา ที่นอกจากจะใช้ดูเวลาแล้ว ยังแถมด้วยเสน่ห์ที่match ยังไงก็เข้าได้กับทุกสไตล์ และดีไซน์ของแต่ละรุ่น ก็ยังสะท้อนคาแรคเตอร์ในแบบที่เป็นคุณได้อีกด้วยค่ะ รายการ Behind the Genius ใน EP นี้ แบรนด์ดีไซน์ระดับโลก Issey Miyake จะขอพาสาวๆ มา checklist must have item กับนาฬิกาที่เป็น Ladies Favorite 3 รุ่น 3 แบบ ที่เหมาะกับสาวมีสไตล์อย่างเรา ส่วนจะเป็นรุ่นอะไรบ้างนั้น ตามไปดูกันเลยค่ะ ขอเริ่มต้นกันที่รุ่นแรกกับ Ellipse Mini นาฬิกาซีรีส์ล่าสุดในลุคสวยเก๋ เอาใจสาวๆ ที่ชื่นชอบสไตล์feminine ด้วยตัวเรือนมินิโมเดลขนาด 28.5 มิลลิเมตร ที่โดดเด่นด้วยดีไซน์ของหน้าปัดวงรี รูปทรงเรขาคณิตที่ละเอียดอ่อน และมีเอกลักษณ์ ผสานด้วยแนวคิดการออกแบบสไตล์มินิมอลที่เรียบง่าย สะท้อนความงามผ่านทุกองค์ประกอบอย่างพิถีพิถัน ที่เป็นผลงานการสร้างสรรค์ของนาโอโตะ ฟุกาซาวะ Product Designer ชื่อดังระดับโลก โดยเฉพาะในแบบตัวเรือนและสายสีทอง หน้าปัดดีไซน์เรียบแบบสามเข็ม ที่ให้ทั้งความรู้สึกเรียบโก้ และหรูหราในเวลาเดียวกันค่ะ คราวนี้ขอมาเอาใจสาวๆ ที่ชื่นชอบลุคซัมเมอร์สไตล์มินิมอลในแบบสวยเรียบ แต่มีdetail ชวนมองกันบ้างนะคะ กับ 12 Lady Size ในตัวเรือนขนาด 28 มิลลิเมตร อีกหนึ่งผลงานสร้างสรรค์ของนาโอโตะ ฟุกาซาวะด้วยดีไซน์ที่เน้นความเรียบง่ายมากที่สุด ด้วยการลดทอนตัวเลข หรือ marker บนหน้าปัดนาฬิกา แล้วแทนที่ตำแหน่งบอกเวลาด้วย detail ในการดีไซน์กระจก และขอบหน้าปัดด้านในให้เป็นเหลี่ยม ขนาดเท่ากัน 12 ด้าน โดยเฉพาะในแบบหน้าปัดสีขาว match เข้ากับสายหนังสีดำ ที่กล่าวได้ว่าเป็นหนึ่งในไอเทม signature ที่ขาดไม่ได้ เมื่อนึกถึงแบรนด์ Issey Miyake หรือจะเป็นรุ่นล่าสุดอย่าง 12 Natural Beige ก็เป็นอีกหนึ่งโทนสีมาแรงในซัมเมอร์นี้ด้วยเช่นกันค่ะ และมาถึงรุ่นสุดท้าย เอาใจสาวลุค smart สุดโมเดิร์นกับ W Mini ด้วยตัวเรือนขนาด 39 มิลลิเมตรในแบบหน้าปัดสีขาว match เข้ากับสายหนังสีน้ำตาลที่โดดเด่นสะดุดตา ด้วยเอกลักษณ์การดีไซน์ในคอนเซปต์ Minimal Masculine ผลงานการสร้างสรรค์ของซาโตชิ วาดะ ดีไซเนอร์ชื่อดังระดับโลก ผู้คร่ำหวอดอยู่ในวงการออกแบบรถยนต์มานานกว่า 2 ทศวรรษ ที่นำเอาความเรียบง่ายตามแบบฉบับศิลปะดั้งเดิมของชาวญี่ปุ่น มาผสานเข้ากับความล้ำสมัยของโลกอนาคต จากแรงบันดาลใจในการออกแบบรถยนต์ พร้อมด้วยดีไซน์หน้าปัดย่อย แสดงวัน วันที่ วินาที และเข็มบอกเวลาเฉดสี Silent Blue เน้นดีไซน์เรียบๆ แต่เมื่อนำมา Mix and Match กับการแต่งตัวแล้วกลับดูโดดเด่น เพิ่มสีสันให้ทุกลุคของคุณดูสนุกสนานยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับสาวๆ ที่กำลังมองหา accessory นาฬิกาคู่กาย ที่จะเป็นไอเทม Lady Fave สำหรับคุณรับซัมเมอร์นี้ checklist เลือกรุ่นที่ถูกใจแล้ว ก็สามารถแวะไปชมและสัมผัสเรือนจริงกันได้ที่เคาน์เตอร์นาฬิกา Issey Miyake ในห้างสรรพสินค้าชั้นนำทุกสาขา หรือ shop from home ง่ายๆ ผ่านทางเว็บไซต์ trocaderotime.com รวมถึงฝากติดตามช่องทาง Facebook และ Instagram ของ Issey Miyake Watch Thailand ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกับรายการ Behind the Genius รายการที่คุณจะได้อัปเดตทุกเรื่องราว ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องลึกนาฬิกาแบรนด์ดีไซน์ระดับโลก Issey Miyake ได้ใหม่ใน EP ต่อไปฝากติดตามกันด้วยนะคะ